การย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศกลายเป็นหนึ่งในทางเลือกของใครหลายคนในยุคนี้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลเรื่องงาน การเรียน ความรัก หรือแค่อยากลองไปใช้ชีวิตใหม่ในที่ที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง แต่รู้ไหมครับว่ามีคนไทยจำนวนมากทีเดียวที่ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านเกิด เพื่อไปสร้างชีวิตใหม่ในต่างแดน และบางประเทศก็มีคนไทยไปตั้งรกรากเยอะจนน่าตกใจเลยทีเดียว จากสถิติของกระทรวงการต่างประเทศมีชาวไทยอาศัยอยู่ต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายมากว่า 1.3 ล้านคน และนี่ยังไม่รวมคนที่อาจไม่ได้ขึ้นทะเบียน หรือไปแบบไม่เป็นทางการนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดู 10 อันดับประเทศที่คนไทยย้ายไปอยู่มากที่สุด จะมีประเทศไหนกันบ้างมารับชมได้เลยครับ อันดับที่ 10 ประเทศเนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์มีจำนวนคนไทยอยู่ประมาณ 23,348 คน ประเทศเนเธอร์แลนด์ถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีชาวไทยย้ายไปใช้ชีวิตจำนวนมาก และเป็นจุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมในหมู่คนไทยที่ต้องการแสวงหาโอกาสใหม่ๆ ทั้งในด้านอาชีพ ความมั่นคง และคุณภาพชีวิต โดยประเทศเล็กๆแห่งนี้ตั้งอยู่ทางยุโรปตะวันตก มีชื่อเสียงเรื่องระบบสาธารณูปโภคที่ดี การศึกษาและระบบสุขภาพที่เข้าถึงง่าย รวมถึงการเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจของภูมิภาคยุโรป ประชากรของเนเธอร์แลนด์มีประมาณ 17.8 ล้านคน และเมืองที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจและการอยู่อาศัยได้แก่ อัมสเตอร์ดัม ซึ่งเป็นเมืองหลวง รอตเตอร์ดัม เมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดของยุโรป เฮกที่เป็นที่ตั้งของศาลโลก และเมืองไอโฮเฟน ที่ขึ้นชื่อด้านเทคโนโลยีโดยเฉพาะบริษัท ASML ผู้นำระดับโลกด้านเทคโนโลยีการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ ซึ่งเหล่านี้ทำให้ประเทศเล็กๆแห่งนี้กลายเป็นบ้านใหม่ของคนจากทั่วทุกมุมโลก รวมถึงคนไทยด้วยในด้านเศรษฐกิจเนเธอร์แลนด์มี GDP ต่อหัวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 53,000 ยูโรต่อปี หรือราว 2 ล้านบาทต่อคน ซึ่งถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยของสหภาพยุโรปถึง 1.5 เท่า รายได้เฉลี่ยต่อเดือนของประชากรทั่วไปอยู่ที่ราว 141,000 บาท และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง โดยในปี 2565 ถึง 2566 มีการปรับอัตราค่าจ้างเพิ่มขึ้นเฉลี่ยถึง 6.6% ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในรอบ 40 ปี ทั้งนี้สาขาอาชีพที่ได้รับความนิยมและมีรายได้ดีในเนเธอร์แลนด์ได้แก่ ภาคเทคโนโลยีสารสนเทศ งานดูแลสุขภาพ และงานวิศวกรรม ตัวอย่างเช่น งานพยาบาลมีรายได้เฉลี่ยสูงถึง 63,000 ยูโรต่อปี หรือประมาณ 2.4 ล้านบาท และงานไอทีอยู่ที่ราว 46,000 ยูโรต่อปี แต่ถึงแม้รายได้จะดูสูง แต่ค่าครองชีพในเนเธอร์แลนด์ก็สูงไม่น้อยหน้ากัน โดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างอัมสเตอร์ดัมหรือรอตเตอร์ดัมที่ค่าที่พักอาศัยสูงอย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตาม หากเทียบกับสวัสดิการของรัฐ เช่น ระบบประกันสุขภาพที่ครอบคลุม การศึกษาฟรีในระดับประถมศึกษาถึงมัธยม และการคมนาคมที่เชื่อมต่อถึงกันทั่วประเทศ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่าไม่น้อย ด้านวัฒนธรรมเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศเสรีและเปิดกว้างทางความคิด ประชาชนส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษได้ในระดับดี จึงเอื้อต่อการใช้ชีวิตของชาวต่างชาติที่ไม่ถนัดภาษาดัช นอกจากนี้ยังมีชุมชนคนไทยในเมืองใหญ่หลายแห่งเช่น อัมสเตอร์ดัมและเฮกที่มีร้านอาหารไทย วัดไทย และกิจกรรมวัฒนธรรมไทยคอยรองรับ ทำให้หลายคนรู้สึกไม่โดดเดี่ยวแม้จะอยู่ไกลบ้าน เมื่อพิจารณาจากทุกด้านทั้งรายได้โอกาสทางอาชีพ สวัสดิการสังคม และคุณภาพชีวิตแล้ว ไม่แปลกเลยที่เนเธอร์แลนด์จะกลายเป็นหนึ่งในประเทศอันดับต้นๆที่คนไทยเลือกย้ายไปใช้ชีวิต แม้จะมีความท้าทายอยู่บ้าง แต่สำหรับใครที่เตรียมตัวมาดี และพร้อมเปิดใจเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ ที่นี่อาจเป็นบ้านหลังใหม่ที่แสนอบอุ่นและมั่นคงในระยะยาว อันดับที่ 9 อิสราเอล อิสราเอลมีจำนวนคนไทยอยู่ประมาณ 27,904 คน อิสราเอลเป็นประเทศในตะวันออกกลางที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และวัฒนธรรมที่หลากหลาย มีประชากรประมาณ 9.4 ล้านคน โดยร้อยละ 90 อาศัยอยู่ในเขตเมืองที่ทันสมัยเช่น เทลอาวีฟ เยรูซาเล็ม และไฮฟา ส่วนที่เหลืออาศัยอยู่ในชนบทสำหรับชาวไทยอิสราเอลเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญในการทำงาน ส่วนใหญ่แรงงานไทยในอิสราเอลมักเป็นเพศชายที่มาจากจังหวัดต่างๆในประเทศไทย เช่นจังหวัดอุดรธานี เหตุผลหลักที่ชาวไทยเลือกทำงานในอิสราเอลคือรายได้ที่สูงกว่าในประเทศไทย กระทรวงแรงงานเปิดเผยว่ารายได้เฉลี่ยของแรงงานไทยในอิสราเอลอยู่ที่ประมาณ 55,000 บาทต่อเดือนการจ้างงานส่วนใหญ่ดำเนินการผ่านโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและอิสราเอล ซึ่งช่วยให้การจัดหางานเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามแรงงานจะสามารถเดินทางไปทำงานได้เพียง1ครั้ง เป็นระยะเวลา 5 ปี 3 เดือน และถึงแม้อิสราเอลจะมีโอกาสทางเศรษฐกิจ แต่การทำงานอิสราเอลก็มีความท้าทาย แรงงานไทยบางส่วนเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับสภาพการทำงานและความปลอดภัย นอกจากนี้สถานการณ์ความไม่สงบในภูมิภาคยังส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของแรงงานไทย เช่นในปี 2566 มีรายงานว่าแรงงานไทยบางส่วนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความรุนแรง อย่างไรก็ตามรัฐบาลอิสราเอลมีความต้องการนำเข้าแรงงานในหลายภาคส่วน เพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจภายหลังจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ภาคการเกษตรยังคงเป็นภาคส่วนหลักที่ต้องการแรงงานต่างชาติ โดยเฉพาะจากประเทศไทย อันดับที่ 8 นอร์เวย์ นอร์เวย์มีจำนวนคนไทยอยู่ประมาณ 34,540 คน หากพูดถึงกลุ่มประเทศในยุโรปเหนือ เชื่อเหลือเกินว่าผู้คนจะนึกถึงประเทศนอร์เวย์เป็นอันดับแรกสุด เพราะชื่อเสียงจากการเป็นประเทศที่ได้สมญานามว่าดินแดนแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืน เพราะประเทศมีความสวยงามและแปลกตา เนื่องจากอยู่ในภูมิภาคสแกนดิเนเวียที่มีความงดงามทางธรรมชาติ เหตุผลที่ชาวไทยเลือกย้ายมานอร์เวย์มีหลากหลาย หนึ่งในนั้นคือคุณภาพชีวิตที่ดี นอร์เวย์มีระบบสวัสดิการทางสังคมที่ครอบคลุมทั้งด้านการศึกษาและสาธารณสุข ทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่มั่นคงและปลอดภัย นอกจากนี้โอกาสในการทำงานก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย แม้ว่าตลาดแรงงานของนอร์เวย์จะมีความเข้มงวด แต่ยังมีโอกาสสำหรับผู้ที่มีทักษะเฉพาะทาง โดยเฉพาะในสาขาวิศวกรรมเทคโนโลยี และการแพทย์ อย่างไรก็ตามการหางานในนอร์เวย์อาจเป็นเรื่องท้าทายสำหรับชาวต่างชาติที่ไม่มีความเชื่อมโยงหรือความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน อีกเหตุผลหนึ่งที่ชาวไทยย้ายมานอร์เวย์ก็คือความสัมพันธ์ทางครอบครัวและความรัก หลายคนย้ายมาเนื่องจากการแต่งงาน หรือมีครอบครัวที่นี่ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชุมชนไทยในนอร์เวย์เติบโตขึ้น อย่างไรก็ตามการย้ายมาใช้ชีวิตในนอร์เวย์ก็มีความท้าทายเช่นกัน ภาษานอร์เวย์เป็นภาษาหลักในการสื่อสาร การเรียนรู้ภาษาและการปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่น เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันและการทำงาน นอกจากนี้สภาพอากาศที่หนาวเย็นและมืดในช่วงฤดูหนาว อาจเป็นความท้าทายสำหรับผู้ที่มาจากประเทศเขตร้อนอย่างประเทศไทยสำหรับค่าครองชีพในนอร์เวย์ยังถือว่าค่อนข้างสูง การวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่ย้ายมาใหม่สำหรับชุมชนไทยในนอร์เวย์มีวัดไทยประมาณ 10 แห่ง ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางทางศาสนา และวัฒนธรรมสำหรับชาวไทย นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารไทยประมาณ 34 ร้านทั่วประเทศ และสมาคมหรือชมรมไทยประมาณ 48 กลุ่มที่จัดกิจกรรมและให้การสนับสนุนแก่สมาชิกในชุมชน การย้ายมานอร์เวย์เป็นการตัดสินใจที่สำคัญ ซึ่งมีทั้งโอกาสและความท้าทาย การเตรียมตัวและศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบ จะช่วยให้การย้ายถิ่นฐานเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จ อันดับที่ 7 สหราชอาณาจักร มีจำนวนคนไทยอยู่ประมาณ 45,893 คน สหราชอาณาจักรเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์อันยาวนาน ประกอบด้วย 4 ประเทศหลักได้แก่ อังกฤษ สกอตแลนด์ เวลส์ และไอร์แลนด์เหนือ มีประชากรรวมกันประมาณ 67 ล้านคน สำหรับชาวไทย สหราชอาณาจักรเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจ เหตุผลที่คนไทยเลือกย้ายมาสหราชอาณาจักรมีหลากหลาย หนึ่งในนั้นก็คือโอกาสทางการศึกษา สหราชอาณาจักรมีมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับโลกหลายแห่งเช่น มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ และมหาวิทยาลัยลอนดอน ทำให้นักเรียนไทยหลายคนสนใจศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี โท และเอกที่นี่ นอกจากนี้โอกาสทางการทำงานเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง สหราชอาณาจักรเป็นจุดศูนย์กลางเศรษฐกิจและการเงินของยุโรป มีบริษัทข้ามชาติและองค์กรระหว่างประเทศมากมาย คนไทยบางส่วนย้ายมาเพื่อทำงานในสายอาชีพต่างๆ หรือประกอบธุรกิจส่วนตัว โดยเฉพาะธุรกิจร้านอาหารไทยที่ได้รับความนิยม อย่างไรก็ตามการย้ายมาใช้ชีวิตในสหราชอาณาจักรก็มีความท้าทาย ค่าครองชีพ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างลอนดอนค่อนข้างสูง การหาที่พักอาศัยที่เหมาะสมและราคาไม่แพง อาจเป็นเรื่องยาก นอกจากนี้สภาพอากาศที่หนาวเย็นและอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอาจต้องใช้เวลาในการปรับตัว อันดับที่ 6 เยอรมนี เยอรมนีมีจำนวนคนไทยอยู่ประมาณ 59,193 คน เยอรมนีเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง ทำให้เป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจสำหรับชาวไทยที่ต้องการย้ายถิ่นฐาน และเหตุผลหลักที่ชาวไทยเลือกย้ายมาที่เยอรมนีมีหลายประการ หนึ่งในนั้นคือคุณภาพชีวิตที่ดีและความปลอดภัยที่สูงมาก เยอรมนีมักติดอันดับต้นๆของประเทศที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตนอกจากนี้ระบบการศึกษาของเยอรมนียังมีคุณภาพสูงและได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ทำให้เป็นที่น่าสนใจสำหรับนักเรียนไทยที่ต้องการศึกษาต่อในต่างประเทศ อีกทั้งโอกาสในการทำงานในสาขาต่างๆก็มีมากมาย เนื่องจากเศรษฐกิจของเยอรมนีมีความแข็งแกร่ง อย่างไรก็ตาม การย้ายไปเยอรมนีมีความท้าทายเช่นกัน หนึ่งในนั้นคือการเรียนรู้ภาษาเยอรมัน ซึ่งเป็นภาษาหลักของประเทศนี้ แม้ว่าหลายคนในเมืองใหญ่จะพูดภาษาอังกฤษได้ แต่การสื่อสารในชีวิตประจำวันยังคงใช้ภาษาเยอรมันเป็นหลัก ดังนั้นการเรียนรู้ภาษาเยอรมันจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการปรับตัวและการดำรงชีวิตในเยอรมัน นอกจากนี้การปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมและกฎระเบียบของสังคมเยอรมันเป็นสิ่งจำเป็นมาก เยอรมนีมีวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับความตรงต่อเวลา ความเป็นระเบียบและการเคารพกฎหมาย การทำความเข้าใจและปฏิบัติตาม จะช่วยให้การใช้ชีวิตในเยอรมนีเป็นไปได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้ผู้ที่สนใจย้ายถิ่นฐานควรพิจารณาปัจจัยอื่นๆ เช่น ค่าครองชีพในเยอรมนี ซึ่งอาจสูงกว่าประเทศไทย โดยเฉพาะในเมืองใหญ่เช่น เบอร์ลิน มิวนิก และแฟรงก์เฟิร์ต การวางแผนทางการเงินและการจัดการงบประมาณอย่างรอบคอบ จะช่วยให้การดำเนินชีวิตเป็นไปได้อย่างราบรื่น และการทำความเข้าใจระบบสวัสดิการสังคม และประกันสุขภาพของเยอรมนีก็เป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากระบบเหล่านี้มีความซับซ้อน การศึกษาและการทำความเข้าใจจะช่วยให้สามารถใช้สิทธิ์และบริการต่างๆ ได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ อันดับที่ 5 ไต้หวัน ไต้หวันมีจำนวนคนไทยอยู่ประมาณ 68,569 คน ไต้หวันเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ชาวไทยนิยมย้ายไปอาศัยและทำงาน ด้วยเหตุผลหลายประการที่ทำให้ประเทศนี้น่าสนใจสำหรับการตั้งถิ่นฐาน จากข้อมูลแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ในไต้หวันส่วนใหญ่ทำงานในภาคการผลิตและการก่อสร้าง เหตุผลที่ชาวไทยเลือกย้ายไปไต้หวันมีหลายประการ ประการแรกคือโอกาสในการทำงาน ไต้หวันมีความต้องการแรงงานต่างชาติสูง โดยเฉพาะในภาคการผลิตและการก่อสร้างทำให้มีโอกาสในการทำงานสำหรับชาวไทยที่มีทักษะในด้านเหล่านี้ นอกจากนี้วัฒนธรรมและอาหารของไต้หวันมีความคล้ายคลึงกับประเทศไทย อาหารหลากหลายและรสชาติถูกปากคนไทยทำให้การปรับตัวเป็นไปได้อย่างง่ายขึ้น การเดินทางภายในไต้หวันสะดวกสบายด้วยระบบขนส่งสาธารณะที่ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูง รถไฟใต้ดิน หรือรถบัสทำให้การเดินทางระหว่างเมืองหรือภายในเมืองเป็นเรื่องง่าย ไต้หวันยังมีระบบสาธารณสุขที่มีคุณภาพและเข้าถึงได้ง่ายสำหรับประชาชนและผู้พำนักอาศัย ทำให้ผู้ที่ย้ายมาอยู่ สามารถมั่นใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพ อย่างไรก็ตาม การย้ายไปอาศัยอยู่ในไต้หวันก็มีความท้าทายเช่นกัน ภาษาถือเป็นหนึ่งอุปสรรคสำคัญ เนื่องจากภาษาจีนกลางเป็นภาษาหลักของประเทศ การเรียนรู้ภาษาจีนกลางจะช่วยให้การสื่อสารและการดำเนินชีวิตประจำวันเป็นไปได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้การปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมและกฎระเบียบของสังคมไต้หวันเป็นสิ่งสำคัญ ไต้หวันมีวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับความสุภาพและการเคารพผู้อื่น การทำความเข้าใจและปฏิบัติตามจะช่วยให้การใช้ชีวิตในไต้หวันเป็นไปอย่างราบรื่นนั่นเองครับ อันดับที่ 4 ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีจำนวนคนไทยอยู่ประมาณ 70,099 คน ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีความน่าสนใจและดึงดูดคนไทยจำนวนมากให้ย้ายไปอาศัยและทำงาน ด้วยเหตุผลหลายประการเช่น วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ เศรษฐกิจที่มั่นคง และคุณภาพชีวิตที่ดี อีกทั้งญี่ปุ่นยังเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับไทยมาอย่างยาวนาน ทำให้มีคนไทยจำนวนมากเลือกย้ายไปอาศัยและทำงานที่นั่น โดยกระจายอยู่ในหลายจังหวัดทั่วประเทศ โดยจังหวัดที่มีคนไทยอาศัยอยู่มากได้แก่ ชิบะ อิบารากิ ไซตามะ ไอจิ และโอซาก้า โดยจังหวัดชิบะตั้งอยู่ใกล้กับโตเกียว และเป็นที่ตั้งของสนามบินนานาชาตินาริตะ ทำให้การเดินทางสะดวก อิบารากิ อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของคันโต มีเมืองมิโตะเป็นเมืองเอก ไซตามะเป็นปริมณฑลของโตเกียว ไอจิมีเมืองนาโกย่าเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรม โอซาก้าเป็นศูนย์กลางของคันไซ และเป็นเมืองเศรษฐกิจอันดับ 2 ของประเทศ สาเหตุที่คนไทยนิยมย้ายไปญี่ปุ่นมีหลายประการ บางคนชื่นชอบความเป็นระเบียบ กฎเกณฑ์ และการจัดการสังคมที่มีประสิทธิภาพของญี่ปุ่น นอกจากนี้ญี่ปุ่นยังมีระบบการศึกษาที่มีคุณภาพ โอกาสในการทำงานหลากหลาย และสวัสดิการทางสังคมที่ดี อีกสาเหตุหลักที่คนไทยเลือกย้ายไปญี่ปุ่นได้แก่ โอกาสในการทำงานโดยเฉพาะในภาคการผลิตและบริการ ซึ่งญี่ปุ่นมีความต้องการแรงงานต่างชาติสูง ในปีพ.ศ. 2566 มีแรงงานต่างชาติในญี่ปุ่นกว่า 2 ล้านคน เพิ่มขึ้นร้อยละ 12.4 จากปีก่อนหน้า นอกจากนี้ระบบการศึกษาที่มีคุณภาพ วัฒนธรรมที่น่าสนใจ และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ยังเป็นอีกปัจจัยที่ดึงดูดนักเรียนไทยให้ไปศึกษาต่อ และผู้คนย้ายถิ่นฐานไปตั้งรกรากที่นั่น แต่ถึงอย่างนั้นการย้ายไปอาศัยในญี่ปุ่นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะการขอสัญชาติญี่ปุ่นทำได้ยาก และไม่เป็นที่นิยม เนื่องจากญี่ปุ่นไม่อนุญาตให้ถือ2สัญชาติ ผู้ที่ต้องการเปลี่ยนสัญชาติเป็นญี่ปุ่นต้องสละสัญชาติไทย อีกทางเลือกหนึ่งคือการขอวีซ่าพำนักถาวร ซึ่งมีเงื่อนไขหลายประการเช่น การอาศัยอยู่ในญี่ปุ่นต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีมีรายได้มั่นคง และไม่มีประวัติอาชญากรรม อย่างไรก็ตามการใช้ชีวิตในญี่ปุ่นอาจมีความท้าทายในแง่ของความแตกต่างทางวัฒนธรรม ภาษาและกฎระเบียบที่เคร่งครัด ทำให้คนไทยบางส่วนประสบปัญหาในการปรับตัว ดังนั้นการเตรียมตัวและศึกษาข้อมูลก่อนการย้ายถิ่นฐานจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ อันดับที่ 3 ออสเตรเลีย ออสเตรเลียมีจำนวนคนไทยอยู่ประมาณ 103,674 คน ออสเตรเลียเป็นหนึ่งในประเทศที่ชาวไทยนิยมย้ายไปอยู่มากที่สุด ด้วยคุณภาพชีวิตที่ดี ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และโอกาสในการทำงานที่หลากหลาย โดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างซิดนีย์ เมลเบิร์น บริสเบน และเพิร์ธ ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการศึกษา ที่ไม่เพียงมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แต่ยังผสมผสานบรรยากาศความทันสมัย เข้ากับธรรมชาติที่งดงามอย่างลงตัว ผู้คนมีความเป็นมิตร มีระเบียบ และยังเปิดรับผู้คนจากหลากหลายวัฒนธรรม ซึ่งทำให้คนต่างชาติสามารถปรับตัวได้ง่าย โดยเฉพาะกับชาวไทยที่สามารถหาชุมชนคนไทยได้ไม่ยากในหลายเมือง จุดแข็งของออสเตรเลียคือ การมีระบบสาธารณสุข และสวัสดิการที่เข้าถึงได้ และมีคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลฉุกเฉิน หรือการดูแลในระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุ รวมถึงระบบการศึกษาที่ได้รับการยอมรับระดับโลก หลายมหาวิทยาลัยติดอันดับโลก และเปิดรับนักศึกษาต่างชาติอย่างจริงจัง ทำให้คนไทยจำนวนมากเลือกมาเรียนต่อที่นี่ เพราะนอกจากคุณภาพการศึกษาแล้ว ยังสามารถทำงานพาร์ทไทม์เก็บประสบการณ์และรายได้ไปพร้อมกันได้ ค่าครองชีพในออสเตรเลียก็ถือว่าสูงพอสมควรครับ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันค่าแรงขั้นต่ำก็สูงเช่นกัน และมีการควบคุมสิทธิของแรงงานอย่างเข้มงวด คนไทยที่ตั้งใจมาทำงาน จึงสามารถเก็บออมได้และใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ หากเลือกอยู่นอกเมืองหรือในชานเมือง จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายลงได้มากครับ โดยที่ยังคงคุณภาพชีวิตที่ดีไว้ได้อย่างครบถ้วน อีกหนึ่งข้อได้เปรียบของออสเตรเลียคือสภาพอากาศที่หลากหลาย และไม่รุนแรงมากจนเกินไปครับ โดยเฉพาะเมืองอย่างบริสเบนและโกลด์โคสต์จะมีอากาศคล้ายเมืองร้อน จึงเหมาะกับชาวไทยที่ไม่คุ้นกับอากาศหนาวจัด รวมถึงสภาพแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัย และมีธรรมชาติให้สัมผัสอยู่เสมอ แม้การย้ายไปอยู่ออสเตรเลียจะมีความท้าทาย เช่นค่าใช้จ่ายเริ่มต้นสูง ระบบภาษีที่ซับซ้อน หรือการต้องปรับตัวเข้ากับกฎระเบียบต่างๆ แต่หากวางแผนดีและเรียนรู้ระบบของประเทศนี้อย่างรอบคอบ ก็จะสามารถสร้างชีวิตใหม่ที่มั่นคง และมีความสุขได้ไม่ยาก และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ออสเตรเลียยังคงเป็นจุดหมายปลายทางในฝันของคนไทยจำนวนมากมาจนถึงทุกวันนี้ครับ อันดับที่ 2 เกาหลีใต้ เกาหลีใต้มีจำนวนคนไทยอยู่ประมาณ 174,848 คน ประเทศเกาหลีใต้เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่คนไทยจำนวนมากเลือกย้ายไปพำนักและทำงาน ด้วยความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรมที่น่าสนใจและโอกาสในหลายด้าน อย่างไรก็ตามการย้ายไปใช้ชีวิตในเกาหลีใต้ มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ เกาหลีใต้มีเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็ว เป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับที่ 10 ของโลก ซึ่งเปิดโอกาสในการทำงานและการพัฒนาทางอาชีพสำหรับชาวต่างชาติรวมถึงคนไทยด้วย นอกจากนี้วัฒนธรรมเกาหลีที่เป็นเอกลักษณ์เช่นดนตรี เคป๊อป ซีรีส์และอาหาร ยังคงดึงดูดความสนใจของผู้คนทั่วโลกทำให้การใช้ชีวิตในเกาหลีใต้เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตามการย้ายไปอยู่เกาหลีใต้มีความท้าทายหลายประการ หนึ่งในนั้นคือการสื่อสาร แม้ว่าในเมืองใหญ่บางแห่งจะมีคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ แต่ในหลายพื้นที่การใช้ภาษาเกาหลีเป็นสิ่งจำเป็น ซึ่งอาจเป็นอุปสรรคสำหรับผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญภาษาเกาหลี ค่าครองชีพในเกาหลีใต้โดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างโซลค่อนข้างสูง ค่าเช่าที่พักมีราคาสูงมาก ห้องขนาด 50-60 ตารางเมตร อาจมีราคาประมาณ 20-30 ล้านบาท ทำให้การหาที่พักที่เหมาะสม และไม่เกินงบประมาณเป็นเรื่องยากสำหรับหลายคนสำหรับการทำงานในเกาหลีใต้การขอวีซ่าทำงานมีความซับซ้อนมีหลายประเภท ขึ้นอยู่กับลักษณะงานเช่นวีซ่า E1 ถึง E7 สำหรับผู้ทำงานโดยใช้ทักษะพิเศษ และวีซ่า E9 สำหรับผู้ที่ทำงานที่ไม่ใช้ทักษะ การขอวีซ่าต้องผ่านกระบวนการที่เข้มงวด และต้องมีนายจ้างในเกาหลีใต้เป็นผู้สนับสนุน นอกจากนี้ แม้ว่าเกาหลีใต้จะมีความเจริญก้าวหน้า แต่คนรุ่นใหม่บางส่วนกลับมีความต้องการย้ายออกจากประเทศ เนื่องจากความกดดันทางสังคม การแข่งขันที่สูง และความเครียดจากการทำงาน สำหรับผู้ที่คิดจะย้ายไปใช้ชีวิตในเกาหลีใต้ ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ ควรศึกษาและเตรียมตัวในด้านภาษา วัฒนธรรม กฎหมาย และสภาพความเป็นอยู่ เพื่อให้การปรับตัวเป็นไปได้อย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตในประเทศนี้ อันดับที่ 1 สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกามีจำนวนคนไทยอยู่ประมาณ 510,983 คน สหรัฐอเมริกาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีคนไทยนิยมย้ายไปอาศัยและทำงานมากที่สุด ด้วยความเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่และมีความหลากหลาย ทั้งทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจ ทำให้มีโอกาสมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเอง และสร้างอนาคตที่ดี สหรัฐอเมริกาตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ มีพื้นที่ประมาณ 9.6 ล้านตารางกิโลเมตร ทำให้เป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่อันดับที่ 3 ของโลก มีประชากรมากกว่า 331 ล้านคน ประกอบด้วยหลากหลายเชื้อชาติและวัฒนธรรม เมืองหลวงคือกรุงวอชิงตันดีซี แต่เมืองที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกได้แก่ นิวยอร์ก ลอสแองเจลิส และชิคาโก เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกามีขนาดใหญ่อันดับโลก คิดเป็นประมาณ 15% ของเศรษฐกิจของโลก ความมั่นคงและโอกาสในการทำงานที่หลากหลาย เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ดึงดูดคนไทยและชาวต่างชาติให้ย้ายมาอาศัยที่นี่ นอกจากนี้อเมริกายังเป็นตลาดส่งออกขนาดใหญ่สำหรับประเทศไทย และมีการลงทุนระหว่างกันอย่างต่อเนื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและอเมริกามีความแน่นแฟ้นมาอย่างยาวนาน ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การศึกษาและวัฒนธรรม มีคนไทยจำนวนมากที่ย้ายมาอาศัยและทำงานในอเมริกา ซึ่งสร้างชุมชนไทยที่เข้มแข็ง และเป็นส่วนหนึ่งของสังคมอเมริกัน อย่างไรก็ตามการย้ายมาอาศัยในสหรัฐอเมริกาก็มีความท้าทายอยู่บ้างครับ เช่น ค่าครองชีพที่สูงในบางเมือง ระบบสาธารณสุขที่ซับซ้อน และความจำเป็นในการปรับตัวกับวัฒนธรรมและสังคมที่แตกต่าง ดังนั้นควรพิจารณาและเตรียมตัวให้พร้อมก่อนการย้ายมาอาศัยในประเทศนี้ครับนอกจากนี้สภาพภูมิอากาศในสหรัฐยังมีความหลากหลาย ตั้งแต่พื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นจนถึงพื้นที่ที่มีอากาศร้อนจัด การปรับตัวต่อสภาพอากาศที่แตกต่างจากประเทศไทย อาจเป็นอีกหนึ่งความท้าทายสำหรับผู้ที่ย้ายมาอาศัยที่นี่ ระบบการศึกษาในอเมริกามีมาตรฐานที่สูงมาก และเปิดโอกาสให้ผู้คนได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง แต่ค่าใช้จ่ายในการศึกษา โดยเฉพาะในระดับมหาวิทยาลัยสูงมากครับ การวางแผนทางการเงินสำหรับการศึกษาจึงเป็นสิ่งสำคัญ การเดินทางภายในประเทศอาจใช้เวลานาน เนื่องจากขนาดของประเทศที่กว้างใหญ่ การเดินทางระหว่างรัฐหรือเมืองใหญ่ต้องใช้เวลาและค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น แม้จะมีความท้าทาย แต่อเมริกายังคงเป็นประเทศที่มีโอกาสมากมายสำหรับผู้ที่มุ่งมั่น และเตรียมตัวมาอย่างดี การศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับประเทศนี้ก่อนย้ายมา จะช่วยให้การปรับตัวและการใช้ชีวิตเป็นไปได้อย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จครับ